ค่ะ ได้ค่ะเหรอคะโอ๊ย ขอโทษนะคะ ไปลูกค่ะวันนี้เหรอคะโอ๊ย วันนี้เหรอคะ ได้ค่ะ
ฉันเจอเป้าหมายแล้ว นายทำตามแผนได้เลย
ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวนัดคุยงานกันวันไหนดีคะ ได้ค่ะได้ค่ะ นี่ไอ้สกปรกอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ ไปลูก ได้ค่ะได้ค่ะ มีมานี่ลูก อึ๊บ ได้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ มีคะเดี๋ยวหนูไปเล่นตรงนู้นนะคะ
แม่คะไปเล่นกับหนูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ค่ะลูกแม่คุยธุระอยู่เดี๋ยวหนูไปเล่นก่อนนะคะ ไหนเราคุยกันแล้วไง
ไม่เอาค่ะแม่
ไม่ได้ค่ะลูกไปเล่นรอแม่นะคะไปเลยลูก ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ตอนนี้เหรอคะ ค่ะ
หนู กินปีโป้ไหมจ๊ะ อร่อยนะ
ค่ะ
อยากกินใช่ไหม ที่บ้านลุงยังมีอีกเยอะเลยนะ ไปด้วยกันไหม
ไปค่ะ
ไปด้วยกัน อันนี้หนูไปกินเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงฉันจะส่งให้นะคะ เฮ้ยนี่แก ออกไปเลยนะ ฉันไม่มีอะไรจะให้หรอกนะออกไปเลยนะอย่าเข้ามาใกล้ฉัน นี่ฉันพูดนี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ถ้าแกยังไม่ออกไปฉันจะแจ้งตำรวจ ค่ะ ได้
รอลุงนี่ก่อนนะ ครับนาย ผมได้ตัวเด็กมาแล้วครับ เดี๋ยวนายรอรับเด็กได้เลย ครับ ครับ ไปดิ เปียกหมดแล้วเนี่ย มึงทำอะไรวะ หลบไป
แม่ค่ะ
แม่คุยธุระเสร็จพอดีลูกไป ได้สนุกไหมคะ ค่ะ ได้ค่ะ เมื่อกี้ลืมเหรอคะ ค่ะ ได้ค่ะ
ฮัลโหลครับ169ใช่ไหมครับ พอดีผมพบผู้บาดเจ็บอยู่ตรงสวนหลวงร.9อะครับ รีบมาด่วนเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เขายังหายใจอยู่ครับ รีบมาเลยนะครับ คุณครับ ใจเย็นนะครับคุณ